เย็นแล้ว ควายผิงไฟ แมงเยอะ ละออมานี่ลูก อ๋อ ออมานี่มา เสย ใหญ่ไอ้ <laughs> ควายจัดคอนเสิร์ต อ๋อ อ๋อเอ้ย มานี่ สาวน้อย ละออสาวน้อย โอ้แพะเฮ็ดอีหยังเนาะกกกอยู่เทิงหมด มันพากันหาแนวกินมั้งนั่นน่ะ สองตัว ยามเย็น จักเสียงนกเสียงหยัง ครึ้มฟ้า ครึ้มครึ้ม มืดครึ้ม ยามเย็น ละอออย่าไปเหยียบไฟไหมล่ะ
เคลียร์ไฟออก
<laughs> เอาตีนเคลียร์ไฟออก เขาก็เอาควายเข้าคอกพี่น้องเอ้ย ชีวิต ชนบท ชีวิตบ้านๆ ของคนบ้านสวนมีตัง รับลมเย็นๆ บรรยากาศชิลๆ พู้นน่ะ นกฮ้อง แพะน้อยมันคือออกมา ละอ้อ เอาพาไปเบิ่งใกล้ๆ ลูกสาว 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 อืม ลูกสาว สิสูงแล้วสิสูงกว่าแม่แล้ว ลูกสาว โอ้ย คัน คัน มาจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ไหว อุ้ย หมิง หมิง ควายไม่อาบน้ำ ควายไม่อาบน้ำ หมิง ควายไม่อาบน้ำ มันจะคือกองไฟ อืม ยิงยิง หมิง อืม หมิง <laughs> หมิง อืม ไปลูกไป ขี้โคลนยังออกบ่เบิดเลย อืม นี่แหละเนาะพี่น้องชีวิต ลูกสาวไร่สาวนา <laughs> บ่แม่นลูกสาวไร่สาวนาดอก อยากพากันเป็นสาวไร่สาวนาเอง <laughs> ก็พากันมาทำ เลี้ยงควายเลี้ยงแพะ อยู่ไร่อยู่สวนนะจ้า เดี๋ยวพาไปชมใหม่นะจ้า ควายเข้าคอกเบิดแล้วจ้า